มาดูพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ร่วมพิธีแสดงมุทิตาจิตกราบถวายสักการะอายุวัฒนมงคลพระเทพเมธาภรณ์เจ้าอาวาสวัดสิริกาญจนารามจังหวัดกาญจนบุรีครบรอบ 77 ปีครับ ที่วัดสิริกาญจนารามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนายจิรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดและพุทธศาสนิกชนศิษยานุศิษย์ร่วมพิธีแสดงมุทิตาจิตกราบถวายสักการะอายุวัฒนมงคลพระเทพเมธาภรณ์ประสงค์วราสโยบุตรสทศครับเจ้าอาวาสวัดสิริกาญจนารามเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีครบรอบ 77 ปีและถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์ โดยกิจกรรมไม่ให้มีการรวมตัวของคนจำนวนมากป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ตามนโยบายข้อสั่งการของรัฐบาลและจังหวัดกาญจนบุรีโดยมีพิธีการหล่อพระประธานขนาด 49 นิ้วจำนวน 2 องค์การหล่อรูปเหมือนเท่าองค์จริงหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นซึ่งโรงงานหล่อพระดำเนินการแล้วเสร็จจึงนำมาประดิษฐานที่วัดต่อไป